อุ๊ยอุ๊ยแอบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อะไร
ฮัลโหลปิดประตูทำไม
อุ๊ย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 
อะไร
ไม่นานจะเข้าไฟกระพริบแล้ว เอาอะไรใครอยากได้อะไร
เอากางเขนกางเขน
ตั้งเขนเทอร์โมมิเตอร์
<laughs> ยาวเทอร์โมมิเตอร์ใช่ไหมไอ้เทอร์โมมิเตอร์ใช่ไหม
เทอร์โมมิเตอร์เพิ่ม
อะไรคือพูดการพูดแบบไม่คิดว่าบูมไว้กัน
ฮะ
ซื้อไอ้นี้ด้วย smudge ซื้อ smudge stick ด้วยก็ดี
เขนก็ได้กางเขนแล้ว
มาสติ๊กเราซื้อ
เดี๋ยวไปตีตัวเองเถอะ
เออซื้อให้แล้วกัน smudge stick
ซื้อกางเขนแล้ว
15 สมาสติ๊ก
มีอะไรวะ
<laughs> ใครได้อีกไหมอะไรที่มันดูโง่ๆใครอยากได้ไหม
สมาสติ๊ก
ไฟฉายเหรอ
cruci ไอ้บูมอยากได้ crucifix กับบูม
เอาไว้
crucifix crucifix นี่คืออะไรวะ
อ๋อ
ไอ้นี่มันก็เขียนไง
อ๋อกางเขนกูซื้อแล้ว
ซื้อไปถึงสองอันเลยป่ะ
<laughs>
ซื้อไว้สัก2 อันเลยก็แล้วกัน
ไอ้ strong flashlight เราซื้อแล้วกันนะ strong flashlight ชื่อ motion sensor ไม่เอาอันนี้ไม่ต้องการ
เอา photo camera ไปด้วยแล้วกันนะกูอยากถ่ายรูป
เฮ้ยมีใครมีไฟฉายใครเอาไฟฉายเราไปหมดเลยวะ
ไฟฉายมีอยู่กี่อัน2 อัน
เอาเฮ้ยแล้วใครรีบเปิดจังวะเฮ้ย
ยังไม่ใช่
มึงเหรอปะเนี่ย
เปิดแล้วนะยัง
ใครเปิดวะเก่งมากมั้งคนเปิดอะไปคนเปิดนำเลยใครเปิดนำเลย
เปิดเปิดแล้วไง
กูไม่ได้เปิด
เดี๋ยว
รู้แล้วใครเปิด ไปอนภัสนำเลย
ไปหัวแคน
ไม่มีไฟฉายวันนำไม่ได้โทษที
เดี๋ยวบ้านอยู่ไหนใครเอากุญแจ
กุญแจ
เรา
บ้าน
บ้าน
ใจบ้านมา
ไอ้นิวอยู่
เอ้ยเราไม่มีไฟฉายอะไฟฉายแม่งอย่างน้อยเลยรีเกมได้ไหมเนี่ย
เข้าบ้านไม่ได้
ไม้เข็งก็ยังไม่ต้องตอนนี้เอานี่ไปคนนึง
เอา EMF เหรอ
เอานี่ไปไอเครื่องวัดอุณหภูมิไปคนนึง
มาตัวกูถือ
โอ้โห
ไป
เองกูเก่งโคตรๆ
กุญแจหยิบมายัง
ไอหัวแคนไปไหนวะเฮ้ยหัวแคนป๊อตแหกเหรอ
ไหนหัวแคน
แจน
เอ้า
หยิบมายัง
หัวแคน
กุญแจหยิบ เพื่อนกุญแจหยิบมายัง
หัวแคนโชว์ป๊อตเหรอ
กุญแจ
มันจะอยู่บ้านเอ้ยรอมา
เอาได้แล้ว ได้แล้ว
มีใครมีกล้องไหม
ยังไม่มีกล้อง
ไปหยิบกล้อง
ห้องนี้
เอ้ย
เฮ้ย
ห้อง
อุณหภูมิ9 เหรอแถวนี้
เราลืมเพื่อนเราลืมทำสิ่งที่สำคัญเพื่อน ลืมอ่านชื่อแป๊บ
ไหนอุณหภูมิ
อุณหภูมิเดี๋ยวเมื่อกี้มัน ตรงนี้เหรอ
9ตรงไหน
หรือห้องนี้วะ
เฮ้ยกระโดดได้แล้วเหรอเกมเนี้ย
ไม่ใช่ เนี่ยมันอยู่ตรงทางนี้แหละทางเนี้ย
แนนซี่ไว้แนนซี่
บริเวณเนี้ย
โยน
ไว้
8
ให้กูหน่อย ดิ
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงหัวแคนเลยวะ
เอ๊ะ ไอ
8
ไอ้มันไม่ยอมเปิดไมค์วะ
เจมันอยู่ตรงทางเดินอยู่ตรงทางเดินทางเดินตรงนี้ใกล้ๆ
ไอ้เพิ่มไปเอากล้องถ่ายรูปมาคนหนึ่งดิ
เอ้ยเขียนแล้ว Live or Die
อ่ะเขียนไวเนาะ ไปกลับบ้าน เนี่ยเขาไล่
โอ้
อะไรกันบ้าง
แล้วเนี่ยไปเรากลับบ้านดีกว่าไปเขาไล่
กล้องมา
เก็บหลักฐานกัน
ละ
มึงเอากล้องมาด้วยกล้องถ่ายกล้องวิดีโอ
กล้องถ่าย
มีใครเอากล้องถ่ายรูปไปแล้วใช่ปะ
มาแล้ว
โอเค
เขียนไวจัดจัด
อันนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
I'm underwater
เอาไปไหนอะเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้ากันมาเข้ามา
เอ้ยหัวแคนอะ
เออหัวข้ามไปไหนวะเอ้ย freezing เพื่อนๆ
หนาว
Nancy White are you here Nancy White
มึงไปดูนี่ดู
where are you
คลิปไปดูคลิปไปปิดประตู
อ่ะ
ปิดประตูเหรอ
เป็นทำไม
ดูรอบอ้าวก็มันมองไฟในห้องมันเปิดมันเข้าไวคือ ไป แล้ว
Nancy White are you here มาแมน come out มาแมนเอาเฮ้ยใครปิดประตูวะ
ไปกลับบ้าน
เอารอเอาออกมาทำไม
นั่นดิมา
ดู ghost orb
ออกครับ
วางกล้อง
แต่เรายังไม่ตั้งกล้องนะไม่ใช่เหรอ
ตั้งแล้วแต่ในเปิดกล้อง
โอ้ my god
เราไม่ได้ปิดไฟ ปิดไฟ ใส่ stealth ปิดไฟ
ไปสเตอร์ปิดไฟ เดิน เดิน
ปิดประตูด้วย
เริ่มปิดแล้ว
ตอนนี้นะ เราที่คุยไปเราเตรียมพร้อมละกล้องถ่ายรูปเตรียมตัวถ่ายรูปผี
ฮัลโหล
อะไรวะเราจะพูดคุยผ่านกล้องเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไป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 ทุกคนไปหยิบไม้กางเขนไปคนหนึ่งดิใครชอบไม้กางเขนหยิบไปดิ
กูชอบมากไป
<laughs>
ไป
Way back way back อุ้ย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 
อะไร
ไม่นานจะเข้าไฟกระพริบแล้ว
ไฟกระพริบไม่ก่อนอันนี้ก็มันก็กระพริบไปรอบหนึ่งเหมือนกัน ตอนนี้กระพริบไปรอบหนึ่ง
อันนี้นะเข้าไปก่อนเลยจะตามไป
เร็ว
ตื่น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 
มาแง้มดูกัน เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์
ตื่นตื่น
ด้วย Nancy White your wankers here
เอ้ยน้ำเปิดเองปะ
Why
ใช่เหรอ
น้ำ
โอเคเพื่อนถ่ายรูปแป๊บ
ตกปกเปล่า
นี่ไงล่ะ
ไป
ไปกลับ
กลับ
Get away, get away, Nancy White fuck you
<laughs> อย่างอันนี้แค่มาดูภารกิจเฉย
แต่ยังไม่เทเกลือเลย
เออยังไม่ได้โรยเกลือหลักฐานเราเหลืออะไรวะ เหลืออย่างเดียวด้วย
ถ้าแม่จะไปรอเดี๋ยวก็ไปรอก็ได้ รอไหม ให้ล็อกไหม
ตื่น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 
โดด
ตกใจหมด ไปกลับบ้านโรยเกลือเสร็จแล้วไปกลับบ้าน โรยเกลือทิ้งไว้ปล่อยให้เจ้าของบ้านมาทำความสะอาดเอง
โอ้ว่าแหละโอ้โหเนี่ยเรือเกลือโมโหเลย
เรายังไม่โดนหลอกเลยเนี่ยไปไปไปโดนหลอกกันมา
โดนหลอกยังไงวะ
ผีโผล่ไง
ต้องด่าไหม
แห่
ไอ
เออด่าผม
T A M
ด่า motherfucker ไปบุม
แล้วเหลือหลักฐานในอย่างหนึ่งใช่ไหมเนี่ยหรือว่าอะไรเรายังไม่ได้ลอง
ลอยอัดมาลอยอัดมาเข้าบุมเข้าไปทหารกล้าบุม
ตื่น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 
ตื่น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 
เดินวนเปล่า ไอ้นิวเราไปเดินวนรอบๆเปล่าดูแวบเปล่า
ไปไปแมวอุ๊ยอุ๊ย
อะไรอะไรวะ
อุ๊ย เพิ่งเข้าเมื่อกี้นี้เพิ่งเปิดไมค์ตะกี้นี้ไฟกระตุกเลย
โยนแม่งเลย กางเขน
ฮะเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
อ๋ออันนี้บุมเดินผ่านอุ๊ย
เฮ้ยเย้ขึ้น
อีเว็บอีเว็บดำเปล่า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 
ยี่ไม่เร็วห้าไปหลักฐานครบแล้วกลับบ้าน
เดี๋ยวห้าแล้ว
เปล่าเวลสามเวลสามไม่ใช่ห้า
ผมสามเหรอ
ไปเข้าไปเปิดไมค์พูดดิเข้าไปเปิดไมค์พูดออกกอกมาดิไปไปทุกคนเข้าไปพร้อมกัน
สวัสดี
มา
เอาไปดิ
ครับ
วิ่งวับมาวิ่งมาแวบ
ท่านสมาชิก
ฮัลโหล
มาวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาลึกเลยเข้ามาลึกเลยเข้ามาลึกเลย
Baby Shark ตื้อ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 
อ่ะปิดประตูด้วยอ่ะปิดประตูขังพวกเราด้วย
กูโยนกางเขนไปก่อนแล้วกัน
เราโยนกางเขนมีโผล่
อ้าว โยนปุ๊บหายเลย
เอา
โยนปุ๊บมีโผล่ไง
Baby Shark ตื้อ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  Baby Shark
ไม่หมายถึงว่าพูดผ่านในเนี่ยพูดผ่านในนี่ เรียกว่าอะไรนะ
Spirit Box
เออ
ไม่ได้มาวะ เอามาไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บ
ไป
Baby shark ตุ๊ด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 
เอ๊ะเดี๋ยวนะอยากรู้อ่ะ
ตุ๊ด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 
ตรงนี้เอาพออยู่เยอะ ปิดประตูมาทำไม
โอ๊ยอุ๊ย
ไอ้อะไร
รูปภาพตก
ภาพตก เชี่ย
โดรีเม นี่ไง
โยนแม่งเลย
เอ้ยผีมันออกไม่ได้
มาหา fingerprint ด้วย
เออปะ
ไปเราลองใช้รังสี UV ในการหา
ฮัลโหล เข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่ต้องกลัวกันละ ฮัลโหลฮัลโหล Where are you nigga Oh my god you are so dirty guy bro
อันนี้อะไรอ่ะ
อะ
ได้
นี่เครื่องอะไรวะ
Kill us friend
แปลว่าอะไรวะ
อะไรวะ
Hello
เอ้รูปตกอ่ะ เอ้โอ้ละมาหนึ่งนะ
ใช่รูปตก
Hello motherfucker hello
เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจรถ
Can you come out Nancy White Can you come out I'm not leave I need to die bro
<laughs>
อ้าว อ้าวเฮ้ย
ไป
โอ้ยรูปโอ้ยเฮ้ยมีหน้ามีรูปในหน้ามีรูปด้วยนี่หว่า
ฮะอะไรนะ
นี่เห็นเป็นรูปคนจริงๆในนี้อยู่เนี่ยลองก้มดูดิ
ต้องมองใกล้ขนาดไหนวะเนี่ย
เข้าต่อเข้าต่อเข้าต่อ
มีอะไรให้ทำได้อีกวะตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยรอยเท้าเวลสาม
ใครก็ได้เตรียมพกกล้องมาเลยเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเราพกกล้องเองใครก็ได้ใช้หน่อย ใช้พวกไฟฉายม่วงอะไรไว้อะ
ฉาย
เราถือกล้องเอง
ฉายม่วงอ่ะเดี๋ยวกู
Can you come out Nancy White หรือว่าเรายังเข้าไม่ลึกพออุ้ยอุ้ยมันปิด
อุ้ย อุ้ย
มันหันมันหัน อุ้ยถ่ายไม่ทันแม่งเอ้ย
เอ้ยยังไง โอ้เมื่อกี้ไม่กระตุกด้วย
โห
เออกระตุกฮัลโหล
เชี่ย
ไม่ในรูป
อุ้ยอุ้ยเฮียเล่นไฟเล่นไฟด้วยเล่นไฟด้วย
เขียวเอง
เมื่อกี้คือหันนะเพื่อนเมื่อกี้คือหันนะเพื่อนถ้ามันบีบคอนี่รู้เรื่องเลยนะ
ในรูปมันแค่รูป
กูโยนกางเขนไปแล้วอะ
เก้า
โอ้โห นี่ไงไอ้บูโยนปุ๊บหายปั๊บเลย
เก้า
ไม่หรอกมันหายก่อนไม่คือมันหายก่อนแล้วกูก็โยนทีหลัง
เรียกกูถ่ายอะไรบูทะลุกำแพงมาเฉยเลยเข้าใหม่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 
แปลว่ามันตอบ spirit box อ่ะ
เออ
ก็โผล่มา
อ่ะทุกคนหลักฐานครบแล้วไป
แล้วเตรียมกล้อง
แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไร
Demon Demon Ghost Writing Freezing Temperature Spirit Box เพราะว่าเราถามว่า Can you come out แล้วแม่งออกมาเลย
เออใช่
เราต้องถ่ายรูปผีแต่ว่าผี
อ่ะงั้นไปใหม่ปะไปถ่ายใหม่ปะ
กี้เนี่ย ถ่ายก่อนถ่ายไม่ได้
เฮ้ยมัน โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
ไปถ่ายใหม่ปะ
แล้วถ้ามันโผล่มาแล้วหนีไม่ได้ทำไงวะเนี่ย
ปะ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 
ก็ตายเด็กรออะไร
Baby Shark ตื้อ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 
จะตายไม่ได้นะเพื่อน
ตะกางเขนกูเอากางเขนกูมา
เรื่องของคนเลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้าไปเปิดประตูกว้าง โอ้ my fuck
โอ้ อ่ะเดี๋ยว
กูเตรียมกางเขนแล้วเอาเดี๋ยว
หาได้ยืนค้างไว้
อุ้ย
ใครเล่นประตูวะ
มันน่าจะเปิดออกมาแล้วก็ปิดเมื่อกี้มั้งไปเข้ามาใหม่เข้าไปทุกคน
เมื่อกี้เห็นผีแบบเดิน moonwalk กูกลัวตอนนี้เห็นแม่ง moonwalk ใส่กูกลัวเนี่ย
ปังบัมบัมบ้าลัมบัมบัม ไปเข้าไปดิไปตูย้ำย้ำมาเขาย้ำมาคนหนึ่ง
ย้ำคำ
Nancy White can you come out
Why can you come out?
if you have อุ้ย
โอ๊ยโยนแม่งเลย
เงยโยนอีกแล้วโอ้ติดหลังไอ้บูมเต็มเลย อันนี้คือ spirit box ยืนยันมาย้ำประตูใหม่มาย้ำประตูใหม่มาย้ำประตูใหม่แล้วก็อย่าขับเคลื่อนตัวเยอะเพราะว่าจะถ่าย
อ่ะ กูอยู่เฉยๆ นะ
Nancy White Nancy White can you come out again
Nancy White Nancy White Nancy White คือ black
Nancy White if you happy and you know then clap your hand
Nancy White Nancy White จุด
Hello Nancy White can you come out you baby mother Hello
Baby Shark เตอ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 
baby
Baby Shark รู้มันลึกไม่พอวะหรือต้องลึกกว่านี้
ใช่มันต้องเลยกว่านี้
พวกเราสามคนต้องลึกกว่านี้ปะ
ใช่
ปะลึกลึกสามลึกไป
จะหนียังไงเนี่ย
ยืนครับไม่ละอ่ะ
นี่ ไอ้บูมเข้าไปนิดนึงไอ้บูมเข้าไปหน้าสุดบูมเป็นไม้เขียนอยู่ถ้าเกิดเราสถานการณ์คับขันจริงๆค่อยโยนไอ้บูมนั่งไว้นะเรายืน
อ่าฮะ
Can Nancy White can you come out
ซีไว้
Nancy White Hello อุ้ยมาตะ Hello Nancy White can you come out again I will picture you I will take a picture for you
2,000 years later.
Hello work hard for motherland Hello
ดู Hey, why you so coward, huh?
Hello
Come out again if you dare. I dare.
นิ่งเลยวะ
Hello ช่างแม่งเอ้ยยืนคำไว้ก่อน ฮัลโหลเอ้ยบูมนั่งไว้นั่งไว้ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอ้าใครปิดประตูมามันปิดเหรอ
ประตูปิด
มันปิดประตูมันปิดประตู
เฮีย
ได้อยู่ได้อยู่นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะให้โอเคถ่ายไปถ่ายรูปแล้วไป
อะไรอ่ะ โยนเอาเขียนใส่หน้าสักทีไหม
เอ้ยมาไม่หายไปแล้ว
ไม่เล่นแล้วไปกลับบ้านดีกว่าเฮ้ย
อะไรอะไร
กลับบ้านกลับบ้าน
หมดฟิล์มบอกเลยหมดฟิล์ม เฮ้ยพวกเราภารกิจเสร็จทุกอย่างเลยว่ะ
มองไม่เห็นนะ
เนี่ยแหละ
เราเห็นน้ำเต็มอะไรผีเด็กผีเด็ก
ทีมกลัวผี
Demon นะ demon ครบยังครบยังเอ้ยอย่าเพิ่งติ๊กยังติ๊กหมดยังติ๊กหมดยัง
ไปกลับบ้าน ติ๊กแล้วติ๊กแล้วติ๊กแล้วไปกลับบ้าน พอแล้วไอ้เหี้ย
See you later sucker
นี่แหละทีมกลัวผี
รูปแรกเราก็ได้ครับเดี๋ยว
แหมใครก็ผีไม่กลัวกลัวไม่กลัวไม่รู้ยืนค้ำหน้าประตูไว้ก่อนอะ